เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยบรรยากาศดีร่มรื่น บ้านสองชั้นนะครับพร้อมอยู่ได้เลย ชั้นล่างกั้นห้องมีส่วนที่กั้นห้องกับส่วนที่เป็นพื้นโล่งครับทำครัวได้ทรงโมเดิร์นนะครับ สวยงามบรรยากาศดี ตัวบ้านอย่างสวยเลยสองห้องนอนครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง ปูไม้ครับประดับไม้ด้วยทีเดียวครับสวยหรู เหมาะทำบ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวน้ำไฟครบนะครับสมบูรณ์ วิวสวยมากใกล้อุทยานน้ำหนาวด้วย บรรยากาศดีบ้านสวยในราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเองถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ครัวด้านล่างนะครับทำให้เรียบร้อยเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ทำให้ครบ ฝ้าเป็นไม้ระแนงครับประดับไม้สวยงามมากห้องน้ำกว้างๆ ห้องโถงใหญ่ๆอยู่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับหนึ่งล้านหกแสนบาทท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงก่อนได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ